ระวัง หมุนหัวไหล่ผิด เสี่ยงเอ็นขาดไม่รู้ตัวแน่ ทุกคนเคยทำท่าหมุนหัวไหล่แบบนี้ไหมครับ ทั้งแกว่งแขน หมุนหัวไหล่แรงๆ แบบนี้เสี่ยงเอ็นขาดได้แน่ ลองดูนะครับทุกคน หลังคาของไหล่คนเราเนี่ยจะอยู่บริเวณสะบักตรงนี้ครับทุกคน ตรงที่มีกระดูกอยู่ ซึ่งพอเราอายุเยอะๆขึ้นเนี่ย กระดูกตรงนี้ครับ จะงอขึ้นมา พอกระดูกมันงอกปุ๊บ ก็มีโอกาสที่จะมาจิ้มบริเวณเส้นเอ็นเราพอดี ทีนี้นะครับ พอเรายกแขนขึ้นบ่อยๆเนี่ย กระดูกก็จะทิ่มที่เส้นเอ็นของเรา แบบนี้ครับ ยิ่งเราไปหมุนหัวไหล่เร็วๆแบบนี้เนี่ย จะยิ่งทิ่มเอ็นเราแรงเข้าไปอีก อันนี้เสี่ยงเอ็นขาดได้แน่ๆครับ ทีนี้เนี่ยการบริหารไหล่ที่ถูกต้องนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ยกแขนขึ้นทั้งสองข้างครับ บริเวณหน้าอก ให้หมุนหัวไหล่ขึ้น ยกขึ้นบริเวณหน้าอกเล็กน้อย ลักษณะนี้ครับ ไม่ต้องยกขึ้นทั้งแขนนะครับ หมุนบริเวณหัวไหล่สำหรับผู้สูงอายุนะครับ ให้ทำช้าๆ เพื่อระวังการบาดเจ็บครับ สำหรับคนที่ทำท่าหมุนหัวไหล่แบบนี้แล้วนะครับ นอกจากจะได้ไหล่สะบักแล้วก็คอ ก็ยังปลอดภัยไม่เสี่ยงเอ็นขาดด้วยครับ ไม่อยากพลาดตัวช่วยดีๆแบบนี้ปัดซ้ายไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วจิ้มที่ตะกร้าได้เลยครับ